สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของสองครอบครัวนะครับ ครอบครัวที่หนึ่งนะครับก็คือครอบครัวของนายฟ้านะครับ ครอบครัวที่สองก็คือครอบครัวของนายเขียวครับ นายฟ้าและนายเขียวเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะครับ โตมาด้วยกันแล้วก็ทำงานที่เดียวกันด้วยมีหน้าที่ตำแหน่งการงานและรายได้พอๆกัน ทั้งคู่ก็มีอายุ สี่สิบ ปีนะครับ ครอบครัวของนายฟ้าเนี่ยก็มีลูกสองนะครับ มีลูกสองคนนะครับ นายเขียวก็มีลูกสองคนเหมือนกันนะครับ แล้วก็วันหนึ่งก็มาคุยกันว่า เออ เราอยากจะเก็บเงินไว้ให้ลูกนะครับ เป็นมรดกไว้ให้ลูกสักสิบล้านนะครับ ทั้งคู่ก็อยากทำอะไรที่คล้ายๆกันนะครับ แต่ต่างกันที่ว่าวิธีการออมเงินของครอบครัวนายฟ้าและนายเขียวเนี่ยต่างกัน นายฟ้านะครับเลือกที่จะออมเงินไว้ในธนาคารนะครับสิบล้านบาท เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยเงินสิบล้านตรงนี้ลูกก็จะได้ไปถอนจากธนาคารนะครับคนละห้าล้านห้าล้านนะครับ นายเขียวนะครับก็มีวิธีการออมที่แตกต่าง นายเขียวเนี่ยนำเงิน ห้า ล้านบาทนะครับไปซื้อกรมธรรม์กับโตเกียวมารีนนะครับเพื่อที่ว่าเงิน ห้า ล้านตรงนี้เนี่ยจะสร้างเป็น สิบ ล้านบาทให้กับครอบครัว และวันหนึ่งลูกทั้งสองเนี่ยก็จะได้มีเงินคนละ ห้า ล้านเหมือนกัน ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ครับว่านายเขียวเนี่ยใช้เงินน้อยกว่าเงิน ห้า ล้านตรงนี้เนี่ยสร้างเป็น สิบ ล้าน นายเขียวเนี่ยยังเหลืออีกห้าล้านที่อยู่ในกระเป๋า ซึ่งตรงนี้เนี่ยนายเขียวสามารถนำเงินตรงนี้ไปใช้ได้ตามใจชอบเลย เพราะว่าเขารู้แล้วว่าครอบครัวเขามี สิบ ล้านแน่ๆ เพราะฉะนั้นยามเกษียณเนี่ยใครจะแฮปปี้กว่ากันครับ นายเขียวสามารถไปเที่ยวท่องเที่ยวไปซื้อรถไปซื้ออะไรตามที่เขาต้องการได้เลยหลังเกษียณ แต่นายฟ้าเนี่ยบาทเดียวยังไม่กล้าถอนออกมาเลยถูกไหมครับ เพราะไม่งั้นจะไม่ครบ สิบ ล้าน ความพิเศษที่สองของการซื้อกรมธรรม์กับโตเกียวมารีนคือว่าโตเกียวมารีนบอกว่าเราไม่ได้เอา ห้า ล้านก้อนเดียวนะ จริงๆแล้วเนี่ยใช้เพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้นเองนะครับของ สิบ ล้านนะครับ หรือตีเป็นต่อเดือนก็แค่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับทำให้ครอบครัวเนี่ยมีเงินสำรองไว้ สิบ ล้านอยู่ในตู้เซฟแล้ว ในขณะที่นายฟ้าเนี่ยออมเงินออมเงินนะครับ เงินในธนาคารก็มีเท่ากับที่เขาออมนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเกิดเหตุโชคร้ายขึ้นมานะครับ ยังออมไม่ถึงเลยออมไปได้แค่ สองสาม แสน เกิดเหตุโชคร้ายนายฟ้าไม่ได้กลับบ้าน ลูกของนายฟ้าก็จะมีเงินเท่ากับที่เขาออมอยู่ในธนาคารใช่ไหมครับ ต่างกับที่นายเขียวว่าหากเกิดเหตุร้ายกับนายเขียวเนี่ยวันนั้นลูกมี สิบ ล้านทันทีนะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของเงินนี้นะครับ คุณอยากจะทำแบบนายฟ้าหรือนายเขียวครับ หากท่านสนใจกรมธรรม์แบบนี้นะครับ ให้ติดต่อ ไลน์ at insure สาม ดี มาหาตั้มเลยนะครับ กรมธรรม์นี้นะครับเป็นกรมธรรม์ที่พิเศษมากๆ เพราะว่าเบี้ยแบบที่เห็นเลยครับ เพราะฉะนั้นกรมธรรม์นี้นะครับจะซื้อได้ถึง สามสิบ มิถุนาหกห้า เท่านั้นนะครับ หลังจากนี้บริษัทไม่ให้อนุญาตให้ขายอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรีบติดต่อมาครับ ไลน์ at insure สาม ดี ครับ ขอบคุณครับ